สวัสดีครับ วันพุธที่ 21 นะครับ เมษายน 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ 07 3 นาทีโดยประมาณนะครับ มาออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่าทุกวันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาออกกำลังกายในแต่ละท่วงท่า ท่าแรกของผม ผมจะกระโดดตบนะครับ สัก 50 ครั้งนะครับ ในแต่ละยกนะครับ แล้วก็ในแต่ละท่วงท่าว่ากันไปนะครับ อ่ะ เริ่มครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ก็ได้เหนื่อยนะครับ 50 ครั้งนะครับ ในเซตหนึ่งยกหนึ่งในส่วนตัวผมครับ แล้วก็ในแต่ละท่านะครับ ก็ว่าไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ยกละ 50 ครั้งในแต่ละท่านะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ